ไม่ร้องลูกไม่ร้องเดี๋ยวพ่อให้ไปด้วยลูก เงียบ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  แล้วร้องไห้ทำไมต้องมายืนท่านี้เนี่ย โอ้ รถมันขึ้นไม่ได้ นอ อ้าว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  จะมาดักปล้นกันแบบนี้ไม่ได้นะจะมาดักปล้นกันแบบนี้ไม่ได้นะ ว่าให้หนูตัวโตก่อนลูกจะให้หนูไปด้วยอันนี้หนูยังตัวเล็กหนูยังขึ้นรถไม่เป็น ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังจะไปทำงานนะคะสวัสดียามเช้าค่ะ แต่รู้สึกว่าลูกๆเนี่ย
เยอะจริงพ่อไป
จะอยากไปทำงานด้วยไปไหม
ไป
โอ้ขึ้นยังไงลูกหนูจะขึ้นกันยังไงคะ น้องพลอยขึ้นข้างหน้าเพราะว่าน้องพลอยตัวเล็ก
มาลูกมาขึ้นข้างหน้ามา
น้องพลอยขึ้นข้างหน้า เก่งมาก โอ้โห อยากขึ้นหน้ารถ
พี่บัวมาพี่บัว
เป็นตุ๊กตาหน้ารถอ่ะพี่บัวขึ้นหลังพี่บัวเป็นผู้ชายพี่บัวตัวใหญ่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ พี่บัวมานี่หรอมา มาใหญ่
<laughs>
มามาขึ้นหลังเลยบัวตัว
กินกล้วยไปคนละ2 ถุงแล้วนะคะนี่ตอนนี้ คุณพ่อจะไปทำงานแต่ว่าไม่ยอมให้คุณพ่อไปอยากไปกับพ่อด้วย
ไป
อ่ะไปลูกไปไปไป
ไปดูด้วยเปลี่ยนเลย ไป
ไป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 ทำงานเยอะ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 
เดี๋ยวบัวเยอะ
อ้าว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  จะมาดักปล้นกันแบบนี้ไม่ได้นะจะมาดักปล้นกันแบบนี้ไม่ได้นะ ว่าให้หนูตัวโตก่อนลูกจะให้หนูไปด้วยอันนี้หนูยังตัวเล็กหนูยังขึ้นรถไม่เป็น โอ้ นี่แหละค่ะ แต่ละวันทุกๆเช้า อยากขึ้นรถไปด้วยเลยนะคะใจเขานั่น พี่บัวนี่ก็ สุขุมรุ่มลึกค่อยๆเดินนะคะ เป็น พี่ชายที่แสนดีมากๆเลยสวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เช้าประมาณ8 โมงกว่าๆก็แดดค่อนข้างแรงนิดนึง ให้พี่ๆทายกันนะคะว่าเราจะไปกันได้ตอนไหน อันนี้คือ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะตั้งใจจะให้ลูกยืน กินหญ้าที่สวนก่อนแล้วคุณพ่อจะ เอารถไป ทำงานนะคะอู้งอนงอน <laughs> แต่ว่า พ่อลูกติดเนาะ พ่อลูกสองไม่พอพ่อลูกติดด้วยนะคะ ดูค่ะ อันข้างไอตัวเล็กๆนี่ก็อยากขึ้นรถ ก็หนูขึ้นไม่ได้ไง ไว้หนูตัวใหญ่ตัวโตก่อนแม่จะให้หนูขึ้น ปล้นแล้วค่ะปล้นแล้วค่ะ ใจเย็นๆว่ะลูก ได้กินได้กินให้พี่บัวกินด้วย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
มามามา
ไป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  ไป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  ไปทำงาน
มาบัว
น้องพลอยขึ้นก่อนน้องพลอยขึ้นก่อน
วางพี่บัวไว้ทำไมลูก
แล้วหนูขวางพี่บัวไว้ทำไมลูก
เยอะอะไร
<laughs> โอ้ยดูค่ะ ความพ่อลูกสอง โอ้ให้กินก่อนให้กินก่อน ไม่ให้กินไม่ยอมหรอกนี่ ขึ้นรถก็อยากขึ้นกล้วยก็อยากกิน
บัวบัวมา
ให้พี่บัวด้วยค่ะให้พี่บัวด้วย
เอาบัว
หนูแบ่งพี่บัวด้วยลูก โอ้ยสู้ไปแย่งออกจากปากเขานะคะนั่น โอ้ปาโท แบ่งการกินกินด้วยกันลูกกินด้วยกันเก่งมาก พี่บัวด้วยน้องพลอยด้วยเก่งมากโอ้โห คนเก่งนะเนี่ยตื่นเช้ามาได้ลูกเป็นช้างเผือกสองเชือกเลยค่ะเพราะว่าเมื่อวานก็ ฝนตกนะคะ เช้ามาก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ขา
ไปลูกไป
<laughs> จอดนะคะไม่ให้พ่อไปเพราะว่า ในความรู้สึกเขาก็จะรู้สึกว่า นั่นแหละค่ะ พอให้กินที่บ้านไม่กินนะคะ พอพ่อจะไปทำงานอยากมากับพ่อ เกิดการรังแกกันขึ้นตู้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะเด้อเนาะเดินเฉยๆแบบพี่บัวนี่ลูกนี่โอ้โห กินแบบง่ายๆไปไหนนี่มาทำไมเนี่ยมาหาแม่ทำไม แล้วหนูว่าหนูจะไปกับพ่อไง ก็แม่ให้หนูกินอยู่ที่บ้านหนูบอกว่าหนูไม่กิน
ไปอาบน้ำบ้านยายก็ลูกไป เดี๋ยวค่อยพาขึ้นรถไป
ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นรถปะพวกเราปะมา มาเร็วลูกมา อยากขึ้นรถค่ะก็แม่บอกว่าหนูยังขึ้นไม่ได้ลูกให้หนูโตก่อนเดี๋ยวหนูค่อยขึ้นเก่งมาก
ไปเยอะมาลูก
งอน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  <laughs> ป่าพี่บัวป่าอู้พี่บัวหนีเลยพี่บัว ใครไม่อาบน้ำก็ไม่ต้องไปสนใจนะ
มามา
พี่บัวมาอาบน้ำเร็วลูกมา
มาอาบน้ำก่อนนะ
ป่า อู้อู้อู้วิ่งมาวิ่งมา <laughs> กลัวหนีนะคะกลัวพ่อกับพี่บัวหนี
นะแต่เดินแต่ลุงแต่เดิน
<laughs>
แต่
ไปได้อะไรมาเนี่ยฮะไปได้อะไรมาลูก โอ้ยนอ
เอออะไรไง เอา
วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำบ้านคุณยายนะคะเพราะว่า คุณพ่อจะเอารถไปทำงานแต่ลูกไม่ยอมนะคะต้องให้มาอาบน้ำมา กินหญ้าก่อนให้กินหญ้าให้อาบน้ำที่บ้านไม่ยอมอีกนะคะกลัวพ่อจะหนี สู้ตามมาถึงบ้านยายพ่อก็ต้องพามาอาบน้ำที่นี่นะคะ อาบน้ำบ้านตัวเองมัน ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ใช่ไหมลูก
โอ้ย มานี่มามาลงมาเยอะกี่ไปเล่นของยายลูกเดี๋ยวยายตี
ของยายเด้อนั่นของยายเด้อนั่น ให้พี่บัวกินน้ำก่อนนะคะ พี่บัวเน้นนิ่งมากก็คือยอมรับในความนิ่งที่แบบ ถ้าเป็นคนเขาก็เรียกว่า วุฒิภาวะนะคะการเป็นพี่เนาะเป็น พี่ชายเป็นผู้นำที่ดีนะคะ กับน้องเนาะแต่ว่าน้องก็จะประมาณนี้นะคะเป็นผู้ฟังที่ดีมากเพราะว่า ไม่เคยอยู่เฉยๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะน้อง แต่พี่นะคะดูค่ะ ก้มลงอาบน้ำก็อาบนะคะ แต่น้องก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
มาไอ้จ่าโมสไลด์มา
นอนให้พ่ออาบน้ำอย่างสบายใจเลยนะคะเนี่ยพี่บัวขาว โอ้โหงานี่คือยังไม่ได้ถูนะคะแต่ว่าเขาจะถนอมงาเขามากเลย
มา มา มาเลยเล็บ
เงาวิบวับวิบวับ เนื้อตัวพี่บัวนี่ค่อนข้างจะสะอาดนะคะไม่ค่อยมีดินเท่าไหร่เพราะว่า ถึงเขาจะเล่นดินแต่ว่าเขาก็รู้จัก save ตัวเองเพราะเขาเป็นหนุ่มน้อยเจ้าสำอาง <laughs> โฟกัสที่เล็บนะคะนี่ ดูเล็บพี่บัวนะคะ เล็บขาวมากเพราะว่า คือ แม่บอกไม่ถูกอ่ะคือเขาถ้าเป็นผู้ชายก็หนุ่มสำอางมากๆเลยนะคะพี่บัวเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นคนเนาะ ดูค่ะ เราต้องติดตามงาพี่บัวนะคะอีก10 ปี20 ปีข้างหน้าว่าจะงามขนาดไหนเพราะว่า ขนาดนี้ก็ยังขนาดนี้แล้วนะคะก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
เอาพวกเอา
แล้วนอนดีๆแบบพี่บัวมันเป็นยังไงลูกโอ้ยนอนอ
เอ๊
นอนสวยๆลูกนอนสวยๆเป็นผู้หญิงนะคะลูก นอนสวยๆ นี่แหละค่ะ ยามเช้าของทุกๆวัน โอ้ย
ยับ ไม่
ประมาณนี้ละค่ะ พี่บัวนี่รู้สึกว่าน้ำหนักจะขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่า อ้วนขึ้นมากแต่ลูกสาวนี่ขอไม่พูดถึงนะคะ ปอยผมหายแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ เก่งมากเดี๋ยวนี้เริ่มนิ่งแล้วนะคะเพราะว่าได้อยู่กับพี่บัวบ่อยๆพี่บัวเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็ ใจดี ลูกสาวได้อยู่ทุกวันก็ ดีขึ้น ลุกดีๆลูกเก่งมากเงาวิบวับเลยอาบน้ำแล้ว พี่บัวรู้สึกสบายอกสบายใจนะคะสบายตัว อาบน้ำแล้วค่ะ ยืนนอนให้พ่ออาบน้ำสวยๆแบบลูก หนูจะรีบไปไหนดูค่ะ
มามาเยอะเยอะ
เรียบร้อย พี่บัวเรียบร้อย ก็เหลือแต่เด็กอ้วนนี่แหละค่ะ เดินวน10รอบนะคะ ยังอาบน้ำไม่เสร็จ แต่พี่บัวรอบเดียวจบ ไหนแม่ดูซิใครอาบน้ำดื้อที่สุดเนี่ย ใครเป็นคนดื้อที่สุดเนี่ย ยังอยากเล่นน้ำนะนั่นไม่ได้อยากกินนะ
น้ำด้วยนอนหลับด้วยถ้ากินน้ำต้องกินหญ้าจะกินยังไงลูก
<laughs> น้ำก็อยากกินหญ้าก็อยากกินนะคะ ตอนนี้ ดู แม่ว่าไม่ได้อยากกินแล้วอยากเล่น <laughs> ให้เด็กอ้วน อาบน้ำเย็นๆสบายสบาย ค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ น้องบ่อพลอยมีผลิตภัณฑ์มาบริการพี่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อน้องบ่อพลอยขี้ดื้อกระเป๋าลดโลกร้อนของน้องบ่อพลอยนะคะ แล้วก็หมอนนะคะ พี่ๆท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ก็ add ไลน์หาคุณแม่ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดไม่สะดวก add ไลน์นะคะ โทรหาคุณแม่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ คุณแม่ทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อทุกคลิปเลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เล่นน้ำแล้วค่ะ เล่นน้ำแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บาย